ใส่ แล้วค่อยซ่อม
นี่ไม้แบตเอิญ
นะครับการประกอบ
เล่นไม่รู้เรื่องรู้ราวเอ้ย
ประกอบไก่
เหมือนมา
ไก่ไก่ไก่กีครับนี่กีนะฮะกีอันใหม่เลยครับ ประกอบกี นะครับ นะครับกีใหม่ๆเลยนะครับ กีใหม่ๆเลย
ตีนะตีนะ
ใจดีดีมันจะลุกตูดแล้ว
ไม่นางตีนะ
หืม นางไอ้
ดีสิบเอ็ด
แปมไอ้แปม แปมไอ้เธอจะสเตรนจะเทศมือเนี่ยอย่างแกเมียน่ะเจ๊อ่ะเจ๊ น่ะไปที่เลย
ดีสิบเอ็ด
เราเทศเมียน
น็อตใหม่
โตซัน
โจรโจรไปกันนะ
น็อตใหม่นะครับ
ห้องห้องตัวใหญ่บิดจองไปใหญ่ชายเพลงมันในเรื่องนั้นมันละหอมเลย
ยืนกินทงที่โจรไปกันนะ
สาธุเดี๋ยวมาดูใหม่เพราะยังไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจานเริ่มต้นติด ไปงานนั่น
ไปงานไหน
หรืองานหลวงพ่อเสร็จที่ไหนล่ะ
รถ
เออรถรถรถเด้อระวังรถเด้อ นั่นอะไร ครับนี่นะฮะ ก็ฝากรับชมช่องด้วยนะครับวิถีชุมชนคนบ้านเรานะฮะติดตามรับชมกันต่อไปครับตอนนี้ก็มาแล้วครับกี่ ดีสิบเอ็ดนะฮะ งวดนี้เด้อใหญ่ <laughs> ดีสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง เธอรั่วไปนะ โอ้ตกตกตกครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับกับในชุมชน นะครับวิถี ชุมชนคน บ้านเรานะครับนะครับกับ
ไปอย่าแป๊บไม่ชอบกล้อง
ภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาสตรีกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับ บ้านปันศรีของเรานะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับช่องของเรา อย่าลืมนะครับปุ่มแดงๆกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ปุ่มแดงๆนะครับอย่าลืมนะครับ